วันนี้นัทจะลองเป็นตุ๊กตาให้เพื่อนสุ่มแต่งตัว1วัน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกที่เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ขอบคุณพี่บิ๊กนะ
อ้าวมึงเป็นคนให้กูเลือก
อ่ะไม่โทษนะ มึงซื้อไว้ทำไมนะ ตื่นเต้น วันนี้นะจะลองให้เพื่อนสนิทของนัททั้งหมด 5 คน ไม่ว่าจะเป็นน้องแนน แม่มิวกี้ มิกซี่ เอแคลร์ เอลี่ แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ปังหรือพัง โดยที่ไม่มีการเตรียมกันมาก่อนนะคะว่าใครจะเอาชิ้นไหนให้นะ ใครจะเอาชุดไหนให้นะ เพื่อนนะทั้ง 5 คนเนี่ย ก็ 5 สไตล์ ไม่มีใครเหมือนกันเลยอุ้ยฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นตุ๊กตา แล้วก็มีคนมาแต่งตัวให้อ่ะ แต่ตอนนี้คือแก้ผ้าอ่ะแก้ผ้าจริงๆนะไม่มีเสื้อผ้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเพื่อนๆเลือกเสื้อผ้าให้ดีกว่า เริ่มจากน้องแนนก่อนเลย ไปบุกตู้เสื้อผ้าแนนกัน
ว่า
ไฮ
ทำไม
ขอบุกห้องแต่งตัวหน่อย
โอ้
อันไหนคือตู้เสื้อผ้าของแก
ทั้งห้อง นี่เรียกว่าตู้เสื้อผ้านี่ไม่เรียกห้องนอนเรียกตู้เสื้อผ้า
เริ่มจากตรงนี้เหรอ
หนึ่งกอง
สองกอง เฮ้ยอันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าเหรอตู้เสื้อผ้าสามกองสี่กองห้ากอง
และ
หก
เสื้อผ้าแกเยอะมากเลยอ่ะ
อันนั้นรู้แต่เนี่ยมาทำไมนะหมวยอึ้ง
มันเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
แล้วฉันก็จะให้เพื่อนสนิททั้งหมด5คนแต่งตัวให้แกอยากแต่งอะไรให้ฉัน
เฮ้ยเหมือนเกมแต่งตัวตุ๊กตา
แบบนั้นลอย
อีกหนึ่งอย่างที่ฉันชอบมากๆหมวก
แกมีหมวกเยอะไหม เหมือนอยู่ในเจเจตอนเนี้ยแกมีหมวกทุกแบบเลยอ่ะ หมวกแบบวินเทจ
ปลาเกียงปลาเซียง
หมวกชายทะเล
ฉันมีหมวกแบบทุกแนวแกจะหมวกแบบไหนนี่หมวกเซิร์ฟโตขึ้น
อุ้ยเหมือนอยู่ในเกมที่ฉันกำลังอินตอนนี้เลยอะ
เกมอะไร
เกม Fashion Dream
อุ้ย
มันคือเกมแต่งตัวในเกมอะให้เราสามารถแต่งตัวได้ทุกแบบทุกแนวไม่ว่าจะเป็น Modern Fantasy แนวยุโรป dress gala แฟนตาซีเทพนิยาย แวมไพร์แม่มดหมาป่านางฟ้าก็มีค่ะอยู่ใน
โห
Fashion Dream
อุ้ยเกมแต่งตัวแบบนี้เลิศอ่ะมีหลายแบบหลายสไตล์ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ครบค่ะ รับรองไม่มีเบื่อฉันเล่นทั้งวัน เล่นจนอินจนอยากจะให้เพื่อนแต่งตัวให้
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็นี่เลยเหมาะสุดๆหมวกนี้
ฮะ
ขยับหูได้ด้วยตุ้งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
ฉันเห็นลางแล้วว่ามันจะออกมาไม่ปังแต่ดูพังละ หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์
ใช่มากกว่า
แกจะรอดไหมเนี่ย
ฉันเลือกให้แกแล้วแกไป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 เดี๋ยวฉันจะไปโหลดเกมมาบ้างเนี่ยฉันจะได้เลิกซื้อเสื้อผ้าเนี่ย
อ่ะ นี่แค่คนแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูคนที่สองเนี่ย ห้องแต่งตัวแม่มิวกี้จะเป็นยังไง แล้วแม่มิวกี้อยากจะให้ item อะไรกับนัท แม่ ขอเสื้อผ้าหน่อย แม่ห้องแต่งตัวของคุณมิวกี้ไปยาอนันตราทรัพย์ร้อยล้านพันล้านหนูอยากให้แม่แต่งตัวเสมือนกับว่าหนูเป็นตุ๊กตาในเกมนี่
อย่างนี้ได้เอากี่ชิ้น
โอ้โหฉันจะได้ใช้ของคุณมิวกี้ดูนี่อะเปิดมาเจออะไร Chanel Fendi Louis Vuitton Dior สำเพ็ง
ชนาว ตู้นี้ไม่มีตู้นี้ไม่มีตู้นี้ไม่มีอ่ะแล้วเจ้าอะไรเนี่ย accessory อะไรเยอะแยะเลยมาดู
โอ้โห
ค่ะเนี่ยในเนี้ยมีสร้อยกว่าหมื่นอันนะ
เหมือนในเกมที่หนูเล่นเลยอ่ะเขาเรียกว่าชีวิตจริงแต่ว่าของเยอะเหมือนในเกม
ใช่แล้ว
อุ้ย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  Oh my goodness เหมือนของจริงมากๆเลย
ใช่อันนี้ซื้อแบบเกรดเอเลยนะ แบบช็อปแบบเกรดเอ
<laughs> นี่ชิ้นแรกที่หนูได้จากแนนโดน shot feel สุดๆแต่พอเรามาอยู่ในห้องแต่งตัวของแม่มิวกี้เซเลบอันดับหนึ่งในด้านการแต่งตัว
แน่นอนที่ให้แว่นตาดีกว่า หลับตาหลับตา ทำไมอ่ะ
อันนี้ของเด็กปะ
ขอกระเนตผู้ใหญ่ใส่ได้
กันอายุเท่าไหร่นะ
ไอ้5 ขวบ
เป็นพ่อแม่กูอายุ30เนี่ย แม่
อ่ะหรือว่าเธอจะวันนี้ฉันมี2อันให้เธอเลือก เออ
หุย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
แนะนำว่าเราไม่ควรให้เพื่อนแต่งตัวให้เรานะเราควรแต่งตัวตัวเองในเกมมันสนุกสุดละ
นี่ของดีเลยนะ
โอ๊ยช็อตอีกแล้ว
อ่ะดูตอนกูใส่เห็นไหมมันแปลกตรงไหนมันไม่แปลกมันสวยอ่ะ
มา อ่ะแม่ใส่แล้วแม่ต้องใส่กับหมวกนี้หน่อย ช็อต
สุดๆ เกมอะไรเนี่ยฉันชอบเล่นเกมแต่งตัวอยากเล่นจังเลยอ่ะ
แม่โหลดเลยค่ะ Fashion Dream ค่ะโหลดได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะและแม่ไม่ต้องมานั่งเสียเงินในชีวิตจริงด้วยนะหมื่นกว่าแบบในนั้นคือฟรี
อันนี้เหรอโหลดนี้อันนี้เหรอแอปนี้เหรอ
ใช่แต่ระวังติดนะหนูติด
จริงเหรอ
ผู้ชายอะ
อยู่แล้วใจพูดไหมอ่ะเราเรื่อง
แม่พูดหนีไปบ้านคนต่อไปค่ะ พี่ม
ใครวะ ว้าย
ี
อีน้ำมันแก้ผ้าออกมาได้ไงอ่ะทุเรศ
ก็รอเอาชุดจากมึงไงนี่กูเป็นตุ๊กตา
และนี่คือตู้เสื้อผ้า
ฮะ
อีน้ำฟังนะเสื้อผ้าแบรนด์เนมมันแพงอ่ะเขาวางไว้อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าตู้เสื้อผ้ากูเอาไว้เก็บเสื้อบง
แล้วตู้เสื้อผ้าแฟชั่นก็คือ
ตรงนี้เลยนี่ไง เลือกใส่
เอางี้พี่มิกวันนี้หนูจะเป็นตุ๊กตาพี่มิกแต่งตัวเหมือนเวลาเล่นเกมใน Fashion Dream อะอยากแต่งอะไรให้ตุ๊กตาแต่งเลย
ได้เลยพี่นัทเดี๋ยวกูเลือกเลยมึงเจอกูแน่หมวกไหมล่ะกูมีหมวก
อันนี้หมวก
เออ ไปทะเลดีกว่า
มึงดูอะไรให้มันเข้ากันหน่อย
อ้าวอีสัตว์สีชมพูสีส้มเข้ากัน
คือเวลาเราเล่นเกมใน Fashion Dream อ่ะเขาจะมีโจทย์เอ้ยวันนี้เราเป็นศิลปินนะวันนี้เราไปเดทนะมันต้อง match กันมันมีคะแนนให้
อุ้ยเดี๋ยวจะโป๊ไปมันดูไหนวะ นี่ไง อันนี้ดีกว่ามาเจอละวันนี้มันดูเป็นแต่งเป็นแกรมมันดูพังตัว
แกมแบลแกมแบล
นี่มา
ฮะ มันเข้ากับหมวกเลยปะ
กูไปทั้งสุดๆมึงเหมือนอยู่ปารีสมึงที่เราไปปารีสมาเขาแต่งกันอย่างเงี้ยแหละ
ขอบคุณพี่บิ๊กนะ
อ้าวมึงเป็นคนให้กูเลือก
อ่ะแต่ว่าเรายังเหลืออีก2คนมาดูกันเลยว่ามันจะพังได้กว่านี้ไหม
ไม่หรือว่าอันนี้ไปด้วยล่ะ
อะไรอีก
ใส่ปีกไปดิบินไปหาผัว
Fashion Dream
โคตรสุดเลยเนี่ย AI ให้คะแนนล้าน
เครียด
มาลูกมา มา มาลูกแม่พร้อมแล้วลูกมา พี่นัทมีสติหน่อย
ฉันเป็นตุ๊กตาไง
แกไม่ได้อยู่ในเกมแกเป็นชีวิตจริง
ฉันอินเกมมากนี่คืออะไรนะ
ทางโตเสื้อผ้า
บ้านซื้อเงินสด30 ล้านกูถามคำเดียวนะเมื่อไหร่สร้างเสร็จโทษทีนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแผนไปให้เห็นว่า
อ่ะไปฝรั่งเศสมาพระราชวังแวร์ไซส์สร้างกี่ปี
ก็เกือบ100อยู่นะ
นั่นไงล่ะนั่นคือไอดอลของฉัน
พระเจ้าหลุยที่หนึ่งก็ตายลูกหลานไม่ค่อยได้อยู่มันก็รอมึงตายแล้วกันดอก
ให้หลานมาสร้างต่อ ของมันยังไม่ได้จัดชั้นสองไงก็เลยมากองกันอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะแต่งตัวตรงนี้เป็นหลัก
ถุงบาเลนเซียก้านี่นะ
ที่สุดพี่นัทนี่จะบอกว่าของในถุงเนี้ยถ้าขายมาได้บ้านอีกหลังเนื้อเนี่ย
อุ้ยตายตาย
นี่18,000จบ
อันนี้อะไร
หรือจะเป็น sexy party girl ปัว
แค่เอาอันที่มันพี่ใส่ได้ด้วยไซส์เดียวกันน่ะ
โอ้ยพี่นัทเหงาจะต้องหาเกมมาเล่นเลยเหรอเนี่ย
เกม Fashion Dream ที่ฉันเล่นเนี่ยเขาสามารถแชทหาเพื่อนในออนไลน์ด้วยกันได้
คุยได้เลยเหรอ
มันไม่ใช่ที่แบบว่าโอ้ยเล่นแต่งตัวอยู่คนเดียวแล้วก็จบอะไรอย่างนี้เขาจะมีทั้ง mission ที่เล่นเดี่ยวแยกคนเดียวหรือว่าจะเป็นเอ้ยใครโหลดมาเล่นด้วยกันได้แชทหากันได้
เออ มาแต่งตัวไฟกันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ปะกันหน่อย
เฮ้ยเลิศจังเลยอ่ะ
ช่องแชทก็เข้าใจง่ายสามารถแชทมามอยกันได้บางทีฉันก็แอลผู้ในนั้น
แล้วทำไมแกไม่แชทหาเพื่อนแกในเกมนะหาหนูทำไมเนี่ย
ก็ฉันอินแล้วฉันก็อยากจะลองเป็น Fashion Dream ในชีวิตจริง
อุ้ยอย่างนี้ก็ปังนะ
ไม่โทษนะมึงซื้อไว้ทำไมนะ
ไว้ให้ผู้หญิงใส่มาบ้านผมครับ กระเป๋าแกยังไม่มีกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าสองสีให้เลือกจบอ่ะอันนี้
นะ ว้าวนี่
หรือว่าสีเหลือง แต่เข้านะเข้าเลยแหละ
ฟังนะไอ้ใครไปโหลด Fashion Dream มาเล่นไปเพื่อจะได้ลองซ้อมมือแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ใบนี้สวยจริง
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าอีตัวสุดท้ายเจ้าแม่แฟชั่นเอลี่
จะให้อะไร
คือมาหาตูนแต่บังเอิญรู้ไปว่าบ้านนี้มันบ้าน influ นอกจากตูนแล้วยังมีใครชาลิสาอิสมาโรโอ
ขายของจ้า
เดี๋ยวอันไหนตู้เสื้อผ้าหนูลูก
หนูย้ายไปห้องนู้นแล้ว
พาไปดูหน่อยได้ไหม
อ่ะป่าพี่นัทเดินนำไป
โอ้
แต่ไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้น
อ้าวแล้วจะแต่งตัวตุ๊กตายังไง ฮะ
ตุ๊กตาดำเยอะตุ๊กตามันต้องมีพอปปี้อะไรถือนะก็ต้องมีอันนี้แหละ ดีมาก
Fashion Dream ปะ
Fashion Dream เดี๋ยวไปข้างบนห้องคุณตูจะดีกว่านี้
ไปค่ะบุกห้องตูนต่อ Fashion Dream Fashion Dream Fashion Dream
จะแต่งตัวแรงมาก
มันหลุดมาจากเกมปะ
เหมือนคนบ้า ไม่เข้ากันตอนกูเล่นน่ะคนก็แกล้งกูเหมือนมึงแหละเพราะฉะนั้นกูเอาใจช่วย
ฉันถามคำเดียวนะทำไมคลิปนั้นแกไม่โทรหาฉัน
แกไม่แฟชั่นตัวแม่ไงฉันเลยไม่โทรหา
แต่ฉันฝึกแล้วฉันโหลดเกมมาเล่นแล้วฉันเริ่มแต่งตัวเป็นมากขึ้น
แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นต้องเล่นอีกสักอาทิตย์หนึ่งเป็นแน่
ไหนโชว์ความเป็นตัวแม่หน่อย
สว่าหล่อนขาดอย่างหนึ่ง
อะไร
ความแบบเท่
ไปทางเท่ได้อีกเหรอ
มันเท่ได้ถ้าใจเราถึงสว่าสีแดงอะสวยไหนๆมันก็ดู winter ละแจ็คเก็ตสีแดง
ฮึบฮึบ
สวยมาก
Fashion Dream ยัง
สวยมากมึงไปอยู่เอสกิโมเนี่ยเขาบอกว่ามึงตัวแม่เลย
อุ๊ย เออแต่มันดีขึ้นนะ ตอนแกเล่น Fashion Dream อ่ะแกเล่นหมวดไหนฉันชอบ multiplayer มากฉันชอบเล่นกับคนอื่น
ฉันเล่นโหมด story เก็บชุดในเกม
เก็บเป็น mission ไป
เออมันง่ายนะมันเก็บง่ายนะ
เราสามารถได้ชุดใหม่ๆจากการทำภารกิจ mission ก็ได้หรือจะเป็นสายเปย์แบบฉันสุ่มกาชาไปเลยคริงคริงคริงตอนนี้เรายืนคู่กันอ่ะแกเหมือนพวกตัวเพิ่งเริ่มโหลดเกมมาแล้วฉันเหมือนคนที่ผ่านมาหลาย
ใช่ เออ
mission
character เหรอ
ใช่ character complete แล้วสำหรับลุคในการให้เพื่อนทั้ง5คนนะคะรุมแต่งตัวให้เหมือนเราเป็นตุ๊กตาใน Fashion Dream
เออกูว่าพวกคนอื่นไม่เคยเล่น
โอ้โหสิ่งที่มึงให้กูมาก็ไม่ได้ช่วยเลย
เอ้ยมันมีมึงเคยโหลดปะเนี่ย
งั้นถามคนดูค่ะว่าลุคเนี้ยมันได้ไหมใคร shot feel สุดใครควรจะโหลด Fashion Dream มาเล่นมากที่สุดเพื่อจะฝึก taste
inner แกไม่ถึงชุดพอ
ลองใส่ดูหน่อยมาเดี๋ยวใส่ให้เลย ไม่เนี่ยนะขอดู inner ตัวแม่หน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ทุกคนลองพิมพ์เข้ามาหน่อยนะคะว่าลุคที่นัด complete ออกมาเนี่ยมันดูเป็นแนวไหนเซ็กซี่ elegant fantasy หรือว่า
ตุ๊กตาเสียกบาล
ผลงานพวกมึงทั้งนั้น ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงและอย่าลืมนะใครกำลังอยากหาเกมเล่นนั้นแนะนำเลยว่า Fashion Dream คือสนุกมาก
ว่างๆฉันก็เล่นโชว์ฉันเป็นฝีดาษลิงกันฉันเล่นทุกวันฉันเป็นคนที่สี่แต่ฉันไม่บอกใคร
ตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็หายยัง
แต่แกก็เป็นคนที่ห้า
คันๆแล้ว โอ้คันๆแล้ว ไม่แต่ว่าเราจะไปพูดเล่นไงเพราะว่าเราเหมือนคนเป็นจริงๆด้วยไง สุดๆอ๋อจะหนีออกจากเฟรม
ไปละ
ไปกันหนีออกจากเฟรม อ่ะแกว่าใครแกล้งฉันมากสุดในบรรดา5คนลองบอกกันเข้ามานะตอนนี้อยากกลับไปเล่นเกม Fashion Dream ที่เห็นอยู่ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ shot feel